สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rungarun style คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ก็ห่างหายไปหลายมือนะครับ หลายมือหลายอาทิตย์ เกือบแปดแปดเดือนมาแล้วครับ กับคลิปยาวๆแบบนี้นะครับ ก็ หลังจากที่หายไปก็มา สามเขานะครับ เอาต้นกล้าปัก ก็ หลายมืออยู่นะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็น เขาเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ วานเมื่อก่อนนี่ก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าคันแท้เลาะ เถียงไร่เถียงนานะครับ ก็มื้อนี้ก็เลยออกมาถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศ สักแป๊บหนึ่งนะครับก็สิบ่โดนนะครับ จากสองสามสี่นาทีนะครับ หลังจากที่ฝนบ่ตกไปก็โดนแล้วนะครับ เป็นสองสามอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ข่าวพยากรณ์ก็ว่า ฝนสิน้อยลงอีกนะครับจนฮอด วันที่เก้าวันที่สิบหรือเผลอๆสิฮอดวันที่สิบห้านะครับ ก็น้ำในห้วยก็ตอนนี้ก็ พอมีอยู่นะครับถ้าจะสูบก็ใช้ก็พอได้อยู่นะครับ แต่ก็ แต่ก็ยังบ่ทันได้พอสูบดอกนะครับ เพราะว่าน้ำในไร่นาก็พอ มี จบเกลี่ยกันไปอยู่นะครับบ่ถือว่าดินแห้งนะครับ ดินก็ยังเป็น หม้องเป็น ตมก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ยัง บ่ถือว่าแห้งนะครับหม้องเป็นน้ำก็มีนะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็สิอาจสิเป็นใส่ปุ๋ยไปนะครับ มื้อนี้ก็ทั้งแดดทั้งบดนะครับ แต่ว่าอากาศนี่ร้อนร้อนนะครับ ลมก็แรงอยู่นะครับ มาเป็นช่วงๆคันบ่มีลมนี่ก็สิคักเติบนะครับคันมาเฮ็ดเวียก ตากแดดแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันยังบดอยู่นะครับ ถ้าแดดจ้ามาก็ มื้อเช้านี่บ่มีฮอดก้อนเมฆนะครับ ช่วงนี้เริ่มก้อนเมฆหลายแล้วนะครับ ก็มื้อนี้ก็ออกมาทำความสะอาดฝั่งนี้นะครับ เลาะเถียงนานะครับ ทำความสะอาดล้อนี่เพื่อได้มานอนเล่นนะครับ เอาเปลมาแขวนทั้งนั้นก็นอนเล่นนะครับ ข้าวก็เริ่มยาวเริ่มสูงแล้วนะครับ ตอนนี้ก้มลงนี่ ก้มลงไปปักกล้านี่บ่ได้แล้วนะครับ มันใบข้าวมันแทงหูแทงตาแล้วนะครับ แต่ตอนเฮ็ดอยู่ก็ก็ไคแหน่อยู่ครับ มันก็ยังบ่สูงปานใด พอได้ช่วงเพิ่นเพิ่นซัดขึ้นนะครับ สูงไวนะครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามและชมวิดีโอนะครับ ขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ กับช่อง Rungarun style นะครับ สามารถกดให้กำลังใจด้วยการกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ